อร่อยไหม
โอ้โห
ภาพเคลื่อนไหวครับทำอะไรก็ได้ฮะอย่ายืนเฉยๆครับ ลองชิมฮะลองชิมได้เลย ครับผม ชิมได้ฮะชิมได้ฮะของลิงควรกินได้ครับ
ต้องลองด้วยนะ
อาจจะยี่กินให้ดูแล้ว
ทุกท่านนะครับมาช่วยกันนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ
ทานได้ทานได้ครับ
ก็เอาอาหารมาเลี้ยงลิงกันนะครับ แต่วันนี้เป็นปฐมฤกษ์การเลี้ยงโต๊ะจีนลิงของเสี่ยยี่นะครับ ซึ่งทำมาหลายสิบปี ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่จะมาทำในสถานอนุบาลลิง จังหวัดลพบุรีสวยงามมากแล้วครับนะครับ และลิงก็มีที่อยู่เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ก็เชิญมาเลี้ยงลิงด้วยกันนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ชิมเลย
ชิมเลย
โอ้โห
โอ้อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ
เยี่ยมเลยครับ
ครับ คนกินได้ลิงกินดีครับ
ครับ
เชิญนะครับ เชิญนะครับ เชิญทุกท่าน
ครับ มาดูอาหารน้องลิงของเรานะครับโต๊ะจีนลิงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผักผลไม้ขนมกรอบอย่างนี้นะครับ เขาก็จะให้ น้องลิงเนี่ยไปทานในกรงนะครับ จากบอร์ดนี้ก็จะเห็นประชากรลิงนะครับเขตเมืองเก่าลพบุรี 2566 มีอยู่ 2,206 ตัวนะครับ นี่นะครับตลาดมโนราชโยวานิชสามพระการพระปรางสามยอดนะครับ กลุ่มใหญ่ก็ตรงนี้นะครับ ประมาณ 1,400 ตัวนะครับชโยวานิชนี่ก็เยอะแล้วก็ถูกจับ มาอยู่ที่กรงที่สถานอนุบาลลิงนี้แล้ว ส่วนใหญ่นะครับ งานโต๊ะจีนลิงนี่เฮียยี่ก็จัดมาเนี่ย30 กว่าปีแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่จะย้ายมาที่ศูนย์อนุบาลลิงโพเก้าต้นนะครับ งานใหญ่นะครับชาวต่างชาตินักข่าวเนี่ยก็รู้นะครับก็มากันเราดูนะครับ โต๊ะจีนลิงนะครับน้องลิงก็มารอกันแล้วนะครับ เป็นโอกาสที่ดีจะได้เห็นโต๊ะจีนครั้งประวัติศาสตร์ที่มาจากที่สถานอนุบาลลิงโพเก้าต้นนี้นะครับ นี่ก็ท่านรองผู้ว่านะครับ เฮียยี่คุณยงยุทธนะครับ นายกด้งนะครับแล้วก็สสนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงส่วน กรงชั้นในนะครับ นี่ครับก็ต้องระวังลิงออกด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในกรงลิงทางนี้นะครับ ก็เห็นน้องลิง ลพบุรีนะครับ ที่จะรอกินโต๊ะจีนนะครับ เริ่มเอาเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เปิดทางเปิดทาง นี่ก็วิธีป้องกันลิงนะครับ ก็จะเลี้ยงในกรงลิงครั้งแรกเลยนะครับ
บัวจ้า ให้มันเห็นแล้วอ่ะบัวจ้า
อ้าวมาแล้วตัวแรก
มายืนนี่เลยน้องมานี่
หนักไม่ถึง มันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้
เดี๋ยวพอให้นั่นเสร็จถอยหลังนะ5 4 3 2 1
อ้าวถอยหลัง เชิญครับเชิญน้องลิง อ้าวมากินเร็ว มา นี่นะครับ น้องลิงจะกำลังจะลุมโต๊ะจีนลิงนะครับครั้งประวัติศาสตร์ครั้งแรกที่สถานอนุบาลลิงโพเก้าต้นนะครับ
นายกเข้ามานายกเข้ามา
เข้าได้เลยครับมายกนี่ออกมายกนี่ออกยกครับยกครับ มายกไปคนเดียวมาครับที่คน
ตัวเล็กๆไปไหนหมดแล้วเนี่ย มา มีแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กมาตัวเล็ก อร่อยไหม ไอ้
เอาโดดโดด ก็อยู่บนโต๊ะจะเป็นตัวใหญ่ครับตอนนี้
เชิญครับเชิญนักข่าวมาครับนักข่าวอยู่ไหน
แจกมันแก้ว
เร็วเร็วเร็วเอา
มันแก้ว
เอาเร็วเร็ว
โอ้น้องจับเร็วมาก
เอาเร็ว เร็ว เอา
น้องลิงมา เอามันแก้วนะครับ
ตัวปอกเปลือกเป็นไงปอกเปลือกมันแก้วเป็นไง
เดี๋ยวต้องไปถ่าย
เร็ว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 มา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 เร็ว เร็ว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 
ดูเทคนิคการกินมันแก้วนะครับ อ้าวกินลูกนี้ไม่หมดเลย คราวนี้ก็ ให้เฉพาะทีมงานนะครับ เพราะไม่งั้นคนอยู่มุมนอกจะถ่ายไม่เห็นนะครับ
บูมท่องเที่ยวไง
อันนี้คือลิงที่จับมาจากตรงไหนครับ
ในเมืองครับ
อ๋อ มันมีเป็นโซนๆไง
ครับ อันนี้มันน่าจะเป็น อันนี้อยู่ปางสามยอด
อ๋อ ลิงปาง
ปางสามยอดกับอะไรละมา
ครับ ครับ อันนี้กลุ่มปางกับมาลัยนะครับ เฮียยี่นะครับ เฮียยี่ เฮียยงยุทธนะครับ โต๊ะจีนลิงนะครับ ก็เรียกว่า เฮียยี่นี่ก็เจ้าภาพใหญ่นะครับ ก็ประวัติศาสตร์ที่มาเลี้ยงที่สถานอนุบาลลิงนี้นะครับ
ผมมันไม่กัด
นี่นะครับคุณยงยุทธนะครับ
มันก็ไม่กัดแล้ว
ครับครับ
ครับ
เยี่ยมเลยครับคุณยงยุทธเฮียยี่นะครับ มะเขือเทศ มะเขือเทศ อุ้ย ก็เห็นว่าชอบกินอันนี้